สู้เต็มที่แล้ว วอลเลย์บอลหญิงไทยพ่ายตุรกี ศูนย์ถึงสาม เซตมี แปด คะแนนเท่าเดิม ปิดประตูเข้ารอบสุดท้ายศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นนัดที่ สอง ของวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยพบตุรกีโดยสถิติการเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดตบสาวไทยเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งส่วนตุรกี ชนะไป สี่ ครั้ง เกมนัดนี้มีเซอร์ไพรส์เมื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาร่วมเชียร์ตบสาวไทยติดขอบสนาม ซึ่งผลการแข่งขันตบสาวไทยพยายามสู้เต็มที่แต่ก็ต้านความแกร่งของสาวตุรกีไม่ไหว วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ตุรกี ศูนย์ถึงสาม เซต หนึ่งห้า สองห้า หนึ่งห้า สองห้า และ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า จากชัยชนะนัดนี้ของสาวตุรกีเก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนรวม ยี่สิบสาม คะแนน รั้งอันดับ ห้า เหมือนเดิมด้าน วอลเลย์บอลหญิงไทยมี แปด คะแนนเท่าเดิมผลงานรวมชนะ สอง แพ้ แปด นัด สถิติเท่าบัลแกเรีย แต่เซตได้เสียไทยดีกว่า ทำให้ยึดอันดับ สิบสาม ทั้งนี้ แปด คะแนนของสาวไทย ก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบสุดท้าย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ตกรอบแน่นอนแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ยังเหลือเกมการแข่งขันอีก สอง นัด กับญี่ปุ่นและบราซิล โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบญี่ปุ่น วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบบราซิล